ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อคุณป้าอะไรครับ
ชื่อนางสมบูรณ์แก้วหินค่ะ
อ๋อครับ เป็นเกษตรกรปลูกข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นนาข้าวอะไรครับ
นาข้าวนาปีค่ะ
ข้าวนาปีนะครับ แล้วก็เป็นแปลงสาธิตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ของเกษตรอำเภอค่ะ
อ๋อ เป็นแปลงสาธิตของเกษตรอำเภอนะครับอำเภอสีคิ้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ สำนักงานเทศบาล แล้วก็ทำข้าวมานะครับ ปีนี้แล้งไหม
ปีนี้แล้งค่ะ
แล้งแล้วนี้เราก็ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็คือได้ใช้ทดลองสูตรหนึ่งและก็สูตรสอง
ค่ะ
S-Matrix นะครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วข้าวข้าวเป็นยังไงบ้างครับ
ฉีดแล้วรู้สึกว่าได้ผลดีมากค่ะ
อ๋อ
แตกต่างกับที่ไม่ได้ใช้เยอะเลยค่ะ
อ่า นี่นะครับ
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาของ S-Matrix นะครับ ก็คือใช้
ค่ะ
สูตรหนึ่งกับสูตรสองอย่างละฝานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดใส่เป้ เป้เครื่องยนต์เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ให้แฟนฉีดให้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ วันนี้ วันนี้แฟนไม่อยู่เนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคไหน ขอดูข้าวของป้าหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
อ่า ไหน ขอดูข้าวหน่อย คุณป้าจับให้ดูรวงข้าวหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
นี่ค่ะรวงข้าวเลยค่ะ รวงใหญ่ ๆ มากเลยค่ะเนี่ย
นี่นะครับ มาดูใกล้ๆ
นี่ค่ะ
โอ้ ความแตกต่างเป็นยังไงบ้างครับ ระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้
ก่อนใช้รู้สึกรวงจะเล็กแล้วก็ไม่ เม็ดก็ไม่เต็มที่ค่ะ หลังใช้ก็เม็ดเต็มที่รวงใหญ่ขึ้นค่ะ
อ๋อ อันนี้ฉีดไปแค่ครั้งเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า มาดูรวงข้าวครับใกล้ๆ
ค่ะ
อืม อันนี้ที่ใช้ของเรานะครับ S-Matrix นะครับ ทั้งสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ